มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งโทรมาหาผมนะครับว่าขอให้ผมพูดประเด็นที่สารวัตรเมื่อวานเนี้ย วันนี้เชิญนะครับ สารวัตร พันตำรวจตรี ยิงตัวตาย ที่อัมพวาสมุทรสงครามนะครับ สื่อสังคมออนไลน์ก็ ไป สันนิษฐานวิพากษ์วิจารณ์กันว่า เด็กคนนี้ เครียดเพราะถูกย้ายไม่เป็นธรรม ถึงกับต้องยิงตัวเองเสียชีวิตเนี่ย ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นแหละครับ ความจริงเนี่ยเด็กคนนี้ เรียนดี จบดนตรีศิลปกรรมจากมหาลัยจุฬาลงกรณ์ นะครับแล้วก็เป็นคนดี เป็นเขาเรียกอะไรอะทหาร ตำรวจ ไอ้ตำรวจมัคคทายกอะเดี๋ยวเรียกก็ไม่ถูกว่า เขาเรียกตำรวจอะไรนะ อนุศาสนาจารย์ อนุศาสนาจารย์มัคคทายกตำรวจนะฮะ เก่งทางพระทางธรรมแล้วก็ ดูแลวัด นะฮะ แต่ว่า ตัวน้องเขาเนี่ย ถ้าอยู่ภาค 7เนี่ยเขาก็โตได้แค่ เป็น โตช้านะเพราะมันไม่ได้สายมือสืบมือปราบแบบผมอย่างเงี้ยนะฮะ คือมาสายดนตรีสาย ธุรการอย่างเงี้ยนะครับและอาวุโสในภาค 7เนี่ยมันสูง อย่างผมเนี่ยจะขึ้นสารวัตรเนี่ย ผมใช้เวลา13 ปี ถ้าเข้าไปข้างในส่วนกลางเนี่ย มันจะเป็นพวกเด็กที่ทำธุรการด้วยกัน เขาก็เลยไปขอผู้บัญชาการ ส่งกำลังบำรุง ไปขอย้ายนะครับพูดภาษาบ้านนอกไปวิ่งเต้นขอย้ายอ่ะ โดยสับเปลี่ยนตัวกัน ตอนนี้ตามพระราชบัญญัติตำรวจใหม่เนี่ย การจะย้ายใครออกนอกภาคเขาไม่ทำกัน และผู้บังคับบัญชาไม่กล้าทำ เว้นแต่จะมีตัวสับเปลี่ยน คุณจะเปลี่ยนกับผมไหม แลกกันถ้าแลกกันเขาก็โอเคสมหวังทั้งสองฝ่าย น้องคนนี้ก็เป็นที่รักของผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาก็จัดให้ เป็นสารวัตรดูแลกองสวัสดิการด้วย ใหญ่นะครับใหญ่ดูแลเหมือนกับดูแลสโมสรตำรวจนะใครจะกินเลี้ยงใครจะแต่งใครจะอะไรใครจะ ดูแลสนามฟุตบอลดูแล ฌาปนสถานใหญ่ก็แล้วกันนะ เขาก็มีความหวังว่าเขาจะมีความเจริญก้าวหน้านะครับ แต่ว่า ทางนี้เขาก็เข้าใจว่าเอ๊ะทิ้งเขาหรือเปล่าถึงย้ายไปนะครับ เพราะเขาดูแลวัดวาอารามอะไรหลายแห่งนะ ฮะเขาก็เกิดความเครียดเหมือนกับกึ่งๆเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะก็ไปหาเพื่อนที่เป็นนายแพทย์ปรึกษากันขอยามากินอะไรยังไง พอคนเรามันมีปัญหาที่หนึ่งที่สองที่สามเข้ามาเนี่ยมันก็ตัดสินใจยิงตัวตายเลย
เสียดาย
เสียดายครับผมก็เสียดายนะครับเสียดายนะฮะ ผมก็โทรไปสอบถามทางท่านผู้กำกับทางผู้บังคับบัญชานะฮะ ก็ตรงกันอย่างนี้นะครับแต่ว่าพอผู้บังคับบัญชาตำรวจออกมาให้ข่าว เขาก็ไม่เชื่อนะฮะแต่ผมเนี่ย ก็จะพูดเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วอะไรผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับไม่ได้มีความเกรงใจใครนะฮะ ไม่ได้มีความเกรงใจใครเพราะว่า หนึ่งผมเกษียณแล้วสองขณะนี้ผมเป็นคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจ นะครับ อ๋อเรื่องตำรวจถูกลุมใช่ไหมฮะ เรื่องตำรวจร้อยตำรวจเอกนะครับผมก็เห็นข่าวเมื่อเช้านะฮะว่า มีร้อยตำรวจเอกท่านหนึ่งนะครับ อยู่สถานีตำรวจภูธรธงชัยมั้งฮะ ก็ไป บังเอิญมันตรงกับงานวันเกิดของ นายกเทศบาล เดี๋ยวบ้านกูดมั้งตรงนั้นเขาเรียกบ้านกรูดมั้งฮะ แล้วก็ขออนุญาตใช้เสียงซึ่งอยู่ในอำนาจของทางเทศบาลเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าขออนุญาตใช้เสียงเนี่ยมันก็จะเปิดได้ถึงน่าจะเที่ยงคืนมั้งครับ บังเอิญจุดนั้นเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวไปกันเยอะ และเครื่องเสียงเนี่ย มันเปิดแล้วมันไปรบกวนชาวบ้านเขาเลยโทรมา ขอให้งดใช้เสียงหลังจากเวลาหมดอายุแล้วคือใบญาติหมดอายุก็น่าจะเที่ยงคืน ร้อยเอกท่านนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่เถนตรงไปก็บอกว่า คุณต้องปิดเสียง นะครับกลุ่มผู้จัดงานก็ไม่พอใจ ก็ได้ทำร้ายร่างกายกัน เรื่องนี้ ผมมองว่า มันเป็นการใช้อารมณ์ กับบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ในเครื่องแบบนะครับ เหมือนกับทางภาคอีสานน่ะ มีลูกน้องนักการเมืองไปเตะตำรวจ ตอนนั้นเขาลงโทษรู้สึกจะย้ายผู้การเลยนะ ย้ายผู้บังคับการเลยนะ เพราะว่า ไอ้เรื่องอย่างเนี้ยตำรวจถือว่า มันทำไม่ถูกต่อไปใครจะ ยำเกรงกับผู้บังคับบัญชากฎหมายนะครับ ผมก็รู้จักน้องๆ ทุกคนน่ะ ทั้งผู้กำกับ หรือท่านผู้บังคับการ พี่เรวัชแนะนำอย่างนี้นะ ผู้ต้องหาเข้ามอบตัว สรุปสำนวนไปตามพยานหลักฐานส่งฟ้องศาล ศาลจะลงโทษอย่างไรว่าไปตามนั้น นะครับ ให้ศาลท่านพิจารณานะครับ มันจะได้ทำให้ เวลาจะทำอะไรให้มีความยั้งคิดบ้างนะครับ แล้วขอเป็นกำลังใจให้น้องตำรวจ ที่ทำหน้าที่นะครับ ว่าเราทำหน้าที่เราไปเถอะ นะครับน้องทำหน้าที่ถูกแล้ว นะครับ น้องทำหน้าที่ถูกแล้ว นะฮะ ส่วนถ้าศาลลงโทษแล้วคดีถึงที่สุดแล้ว ฝ่ายปกครองเขาจะลงโทษจะปลดท่านนายกหรือจะปลดอะไรก็ว่าไปตามกรอบของแต่ละกระทรวงที่รับผิดชอบนะครับ มา ที่ ผมรับผิดชอบผมอยู่ประจวบมานานนะครับ10 กว่าปี รู้ไส้รู้พุง มากพอสมควรนะครับ นะฮะ รู้ไส้รู้พุงมากพอสมควร แต่ว่า ถ้าเป็นลูกน้องเรวัชนะ ผมว่าไม่มีใครกล้าตบ ถ้าเป็นลูกน้องกูนะ มึงมาตบลูกน้องกูอย่างเงี้ย ผมเป็นผู้กำกับนะ ผมซื้อกระปี๊บมาคุมหัวแล้ว นะครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย